สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยู่ที่นครราชสีมานะครับวันนี้อยู่ที่สาขาหมู่บ้านไอยรา2นะครับตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับมาสัญจรนะฮะมา on tour นะครับ The Letter on Tour มาเยี่ยมสาขานะครับวันนี้เอาสื่อมามอบให้กับทางสาขานะครับเดี๋ยวตากล้องเราตามเข้ามาเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะเมื่อสักครู่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะครับนี่ก็คุณแม่นะ <laughs> สวัสดีคุณแม่นะครับแม่ นะครับครับก็เดี๋ยวพี่เขากำลังนะครับรับลูกค้านะครับแล้วก็เมื่อกี้ลูกค้าเอาของมาฝากไว้นะครับนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับน้องๆก็กำลังติดสติกเกอร์ Orange Express ให้นะครับแล้วก็วันนี้สิ่งที่เรามาคือนี่เลยฮะขนส่งน้องใหม่กับ POSTSABUY นะครับสบายส่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งขนส่งของ POSTSABUY POSTSABUY นะครับที่นะครับสบายสปีดเนี่ยนะครับจับมือกับไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็จะมีขนส่งของเราเองเนี่ยจะมี Orange Express นะฮะ Ninja Van POSTSABUY DHL นะครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะครับ นี่คือบรรยากาศในร้านนะฮะก็จะมีเรื่องของตัวนะฮะกล่องพัสดุในการจำหน่ายลูกค้านะครับแล้วก็มีทีมน้องๆมาวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าเคาน์เตอร์นิดนึงครับ พี่เขากำลัง สร้างรายการอยู่ของลูกค้านะครับที่มาฝากส่งไว้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับที่อยู่นครราชสีมานะครับก็ฝากนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่บริเวณนี้นะครับหมู่บ้านไอยาลา2เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะครับกับสาขานี้นะครับ สาขาหมู่บ้านไอยาลา2ตำบลจอหอครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับฝากมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
POSTSABUY